ไม่บุญไม่กินไม่ท่านไม่มั่งไม่มีไม่เงินไม่ทอง บนไม่ผัวไม่เมียเนี่ย ผัวไม่เมียไม่
สวัสดีค่ะก่อนลูก
ผัวไม่ได้นะอันตรายหัวหน้าโยก
จิตอาสาตัวน้อย
หันไปใส่กล้อง
จิตอาสาตัวน้อยเกินเกินเกินแก
เก่ามันดีแล้ว ทำไมไม่เงินไม่ทองไม่ศีลไม่ธรรมไม่ท่าน เพราะว่าให้
รับสักถุงไหมคะวันนี้ขนมจีน
เกิดไม่เป็นเพิ่มพูนว่าเพิ่มพูนในวันปีใหม่ให้เพิ่มทวีคูณ
ขนมจีนน้ำยาป่า
นะถ้าภาษาคณิตศาสตร์เราบวก บ่มีหารมีแต่บวกอย่างเดียว
เอาไหมเอาไหม
นะ มีแต่บวกอย่างเดียวนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลนะวันนี้ขอให้ทุกท่านอุดมสมบูรณ์พูนผล ทั้งที่มาก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั้งที่ฟังก็ดีไม่ได้ฟังก็ดีที่อธิษฐานจิตและนึกถึงงานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารอุทิศแด่ดวงวิญญาณพระเดชคุณหลวงปู่ใหญ่พระธรรมมงคลรังสี อดีตเจ้าวาดวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 ณ ศาลากุศลสงเคราะห์แห่งนี้นะขอให้เบิกบานฤทัย นะสมความมุ่งมั่นปรารถนา ในวันนี้แล้วก็ทุกๆวัน นะทุกๆวันนะครับทุกๆวันพอนี่เรามารับโชครับชัยรับสิริรับมงคล รับความอุดมสมบูรณ์พูนผล ดังที่เราตั้งจิตตั้งใจปรารถนาอาราธนาเอาบนว่าให้เป็นสรณะให้เป็นที่พึ่งบนว่าอาราธนาเอา ในมันดีอาราธนาบอกแห้งๆบอกดังๆเด้อรับศีลวันนี้ก็บอกดังๆอย่าบอกคอย สิได้รวยเงินไหลเข้าเข้ามาบอกคอยมาหน่อยเด้อบอกดังสิมาหลายบนว่าแห้งดังแห้งมาหลายเด้อ คือสั่นแต่บนว่า แรงศรัทธาแรงพลังคือเขามีแห้งไปสั่นบักม่วงเสียนาบักม่วงเนี่ยสั่นแห้งก็ได้หลายเลยสั่นไม่แห้งก็ได้หน่อยคือกัน นะเปรียบเทียบเห็นง่ายๆเป็นว่านะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆให้เป็นสิริเป็นมงคลนะอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับพี่ดีเจเสียงวันใจรัศมีแสงกยานอภารกิจเนาะ ใส่ซ่องให้ทีมงานคุณสาระกุศลกรใส่ซ่องให้ทีมงานมั่วสมอยู่ว่าขนาดไหน บัวต้องเอาหลายเด้อป่าเด้อบัวสมมาพระพ้นนะเสียปีใหม่ก็ได้ เสี่ยวเป็นเสด็จเมื่อนี้เมื่อดีขออนุญาตทุกท่านนะครับขออนุญาตพูด เพื่อ ความเป็นสิริเป็นมงคลเปิดรับ พรรับศีลรับทรัพย์รับเป็นสิริเป็นมงคลร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับพี่น้องก็ อนุโมทนาสาธุร่วมกันเด้อที่ฟังการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ทาง 97 จะได้เป็นเงินความสุขจากฟ้าตรงนี้นะถ่ายทอดสดมานะครับเรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะครับมาแล้วแจ้งชื่อแจ้งรายนามด้วยคณะเจ้าภาพนะครับ ท่านคณะละสี่ท่านนะครับที่จะขึ้นถวายปัจจัยพระคุณเจ้าพระสมภีอีกซองที่5เพื่อร่วมงานพระราชทานเพลิง สรีระสังขารดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ พระธรรมมงคลรังสี นะฮะ นะ สถานที่แห่งนี้นะครับสีตามศรัทธาได้ ท่านบอกว่าอันความงามปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งไหลมาเองเหมือนสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ละลายสู่แดนดิน คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตธีรวัฒน์ ทำบุญต้องฐานทำทานต้องฤทธิ์จะได้สำเร็จผลพระโพ ก็ยังเช่นเคยนะ เราโตเนี่ยปีใหม่เป็นว่ากำลังหานั่นหานี่สนับสนุนทีมงานเป็นว่าเราโตใส่ใจทุกขั้นตอนเนี่ยเราโตธรรมดาเนี่ย เราโตธีรวัฒน์จัดไป นะครับ เอาละเรียนเชิญครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วอยากจะเซลรูปเซลฟี่เซลภาพได้นะครับไม่มีข้อจำกัดอยากจะบูชาพระไตรตามกำลังศรัทธาก็ปัจจัยอยู่ตู้เขียนชื่อฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากสกุลไว้เป็นทรัพย์ได้นะครับแล้วก็มีแผ่นขอขอโทษขมากรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะฮะให้พี่น้องได้กล่าวนะครับ ก็เดินมาตรงหน้าโกรธเลยนะครับตรงหน้าโกรธพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่เลยวันนี้เป็นวันปีใหม่รับโชครับชัยอาราธนาคุณงามความดีความร่ำความรวยความสวยความหล่อ ให้เข้า กับตัวท่านพี่น้องครอบครัวเพื่อนพ้องบริวาร นะให้เบิกบานสำราญจิตใจในวันนี้นะครับในวันนี้นะเรียนเชิญเลยครับขึ้นสู่ศาลาเลยนะครับสู่ครอบเลยนะครับนะก็ช่วงที่เราจะประกอบ พิธีนะครับเวลา 17 นาฬิกาท่านก็ยังบำเพ็ญกุศลได้ นะฮะบำเพ็ญกุศลได้นะครับก็อนุโมทนาสาธุแจ้งรายชื่อรายนามยังพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูภาวนาธรรมโค สิทธิ์นะ รักษาการเจ้าอำเภอเมือง NongKhai ได้นะครับที่กองบริการนะฮะ ก็พระเดชพระคุณท่านพระครูรัชยาภิวัฒน์เจ้าของเครื่องเสียงดังก็เดินทางมาถึงแล้วพระเดชพระคุณท่านพระครูโพธิชยานุสิทธิ์นะครับเสียงดังๆบ่ดังบ่เปิด บ่ดังบ่เปิดแล้วเพิ่นว่า วันนี้ดังตาเศร้าเลยจะตีสี่ ของคนที่จะ เอาต่อไปจะพบกับพี่ดีเจเสียงหวานใจพี่ใหม่รัศมี เดินทางมาถึงแล้วก็เราจะได้ ทีมงานสลาพี่น้องก็จะได้น้ำจิตน้ำใจจากท่านหลังเสร็จงานก็รับ ของขวัญปีใหม่ได้ มารับความสุขที่ ให้ย่างเดียวคนว่าเกิดว่าให้คนว่า โอ้โหแต่ว่าเกิดว่าให้ว่า มาผู้เดียวได้เนี่ย เรื่องหมานบอกกันเนี่ยแต่ว่าหมานบอกปีใหม่แล้วเนาะ แมนมาแล้วขอเข่าหรือเสียขอซ่อง เรียนเชิญครับผม
ครับก็คงจะหยุดคลิป ภาพบรรยากาศของ วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับ คงจะขอหยุดคลิป เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับสถานการณ์ วันสงกรานต์ ปี 2563 ที่มีสถานการณ์ของ ไข้หวัด ไวรัสโคโรนา 19 นะครับจนทำให้ ทางภาครัฐเองต้องประกาศให้ งดกิจกรรม สงกรานต์ ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ